โอ้โห จะรับแรงช้างเชือกหนึ่งอยู่ ไอ ยู แม่จับอีกนะไม่ขึ้นนะไม่แรงมากเอาโอ้โหโอ้ สวัสดีครับพบกับเราช่อง Elephant Thailand Elephant Thailand นะวันนี้ เราจะไป
บ้า ไปอาบน้ำให้เจ๊ครับ
แล้วบุหลายจะเป็นคนลงไปอาบน้ำกับเจ๊
คุณไม่ใช่เหรอ
คุณแหละ คุณเป็นคนลงอาบน้ำกับเจ๊ผมรู้
มันก็เปียก
บ้านนุ่มบุญเขาตัดอะไรกัน
ตัดหญ้าครับ
ตัดหญ้า ทำไมถ้า
ว่าจอย
ขี่รถคุณต้องกล่องจ่องนะเพื่อน ทำไมขิงเนี่ย โหดูเจ๊เราครับ
เจ๊อาบน้ำโยโยโย่
เจ๊บอก5 โมงแล้วมาอาบน้ำ รู้สึกบ้านดาเขาจะมีอะไรกันนะ โอ้โหลูกสมุนเต็มเลย
ไหน เขาพากันมาเล่น เล่นบ้านดาว
ไหน
โอ้นู่น
นู่นนะ โอ้โหเฮ้ยเราขี่ไปสักพักนี้ขี่แป๊บไปเร็ว
ไปนู่นเหรอ
เราขี่อ้อมไปเลย เอ้า ใครน่ะ เอ้า พี่ลีนะครับมาอีกแล้วครับผม
เอาพี่เลียไม่กลับเหรอครับสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับ พี่ลีมาอีกแล้วครับแหม
พูดแบบนี้พูดมีปัญหาเนี่ยไม่อยากให้ FC เข้ามา
ได้ครับได้ครับ
พี่ลีไปไหนครับ
ไม่พี่ลีเพิ่งกลับไปครับพี่ลีมาอีกแล้วครับ สงสัยเป็นห่วงแม่แป้ง ธุระนี่คือธุระของพี่ลีนี่คือธุระช้างนะครับไม่มีธุระอะไรเอ้าอะไรทำไมสองคนนั้นเขาทำอะไรกันน่ะนะ โอ้
กินอะไรกันน่ะ
เฮ้ยเจ๊ไปแล้วเจ๊ไปแล้วเดี๋ยวไปดูเจ๊แป๊บนึงครับไปเล่นน้ำอยู่นู่น ครับ ไปผู้ไหล อ๋อกินอื้อกันนะช้างกินอื้อกัน ไหนเจ๊ เขามาเล่นน้ำตรงนี้กันแน่นี่ดูไปแล้วเนี่ย
ไหน
นี่แหละไกลๆ เจ๊ใหญ่เราจะลงเล่นน้ำแล้วเร็วๆๆเร็วๆขี่120เลยเจ็ดหลาย โอ้โหบอตูมมันลอยมา เอา เฮ้ยควานจะลอง ขี่ลงน้ำบ่ เอางั้นเลยบ่ อ๋อได้ครับได้ครับ เอาไม่ลองครับไม่ลอง ไปสิเองอะ เหมือนกับ ที่ผูกพันธนาการเส้นนี้ซื้อมาไว้สำหรับ ก็สระน้ำส่วนตัวนะราคา1,000 กว่าล้าน ซื้อมาไว้เล่นน้ำอย่างเดียว
โตเจ๊หรอบ่
ขันว่าผูกนี่ ถ้าไม่ผูกนี่ถึงนู่นแน่อ๋ออะไร มาลงแล้วโอ้โห ครับ
ลอยน้ำเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลไปดิไหลรออะไรอ่ะโอ้โห ครับ น้ำกระเพื่อมครับดูโอ้โหเหมือนกับอยู่ในเสียงเหมือนอยู่ทะเลเลยอ่ะ ขึ้นเกิดจากอะไรครับ เกิดจากแผ่นดินไหวครับ
เกิดจากเจ๊ เกิดจากเจ๊ครับ
ดูพลังแห่งเจ๊ จะสยบทุกสิ่งอย่าง ดูทำหน้าทำตาสิ เฮ้ย ตุ้ม ตุ้มดิเฮ้ยนักเลงนะ อาจี เขาก็มีอารมณ์แบบอยากเล่นน้ำเจ้าเหอะไม่ไปไม่ไปนี่แน่เหมือนบัวบานเลยเจ้าเถอะ เรียกใครให้มันรู้ซะด้วยนี่เจนะโอ้โหดูหลังไง โอ้โหดูเสียงน้ำครับท่านผู้ชม เป็นคอนเทนต์ที่หาดูได้ยากนะ ตั้งแต่มีควานใหม่มานี่ รู้สึกจะบอกง่าย <laughs> ใช้ง่ายนะครับ บอกให้ช้างมาลงน้ำเนี่ย เอา โอ้โห โอ้โห น้ำแตกครับ กระเซ็น โอ้โหเอาหน้าไปถูดินแน่แล้วนี่ดู เฮ้ยเจ๊หนีแล้วอุ้ยอุ้ยต้องเห็นเจ๊ว่ายน้ำข้ามฟากนะตุ้ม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 ไปเลย นี่นินทาอะไร นินทาอะไรฉัน โอ้โห สระน้ำที่ต้องสร้างที่บ้านนี่ต้องเป็นแบบไหนเนาะ จะรับแรงช้างเชือกหนึ่งอยู่ ไอ อยู่ ภูเก็ตเขามีสระน้ำทองปะหรือว่ามีแต่ทะเล
มีแต่ทะเล
อ๋อเล่นในทะเลเลย
บ่มีคนเก็บ มีคนคอยเก็บไว้ เขาขี่ปุ๊บมีคนเก็บขึ้นฟัง
โอ้โห
มุดลงมุด เจมุดลงมุด
เฮ้ย จะมุดอะไร
อุ้ย มุด
ฉันจะโอ้โห
มุดลงมา
ถูตูดอยู่นั่นน่ะถูตูดอยู่อ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยขัดตูดอยู่
คัดตูด
เดี๋ยวดากไม่สวย
โอเค
เดี๋ยวดากไม่สวย เออ เออ เอาคนมาเยอะครับ เจ๊บอกอุ้ยเขิน
มุดลงนอนลง
มาแอบดูฉันเล่นน้ำเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่อะ
มุด อุ้ย
เฮ้ยจ๊ะปุ๊บโอ้โห จากคนโหดโอ้โห โอ้โห
มุดไปลงหัวจาน เตรียมนึงนะ
เอ้ย เอ้ย ดูขาหลังดูขาหลัง
มาประจำแล้ว
เอ้ย แต่พรุ่งนี้ชื่นใจนะ ชื่นใจมาเล่นตอนเช้า วันหลังก็บัวบานบ้างมาเล่น อาจจะชื่นใจเช้าบัวบานเย็นก็ได้
เชียนใจไม่เห็นมาเล่นเลยเชียนใจอ่ะ พี่เสือครับ
โอ้โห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 ถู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 
ใจ
โอ้โห ดินนะฮะ มันต้องซึมซึมนะ ต้องให้น้ำค่อยๆซึมเข้าไปในดินอ่ะดินมันแข็งใช่ไหม ขี้โคลนอะแข็งนะครับ เราจะขัดออกเลยยากเราต้องค่อยๆเอามือถู อู้ตกใจตกใจขวานโอ้โห
โอ้
เฮ้ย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 โอ้โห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 
โอ้ย
โอ้
นอนลง
โอ้ เอาเรื่องนะเนี่ยนักเลงนี่เจ๊นี่
ลง มุดลงไป
บนบกฉันไม่สู้นะ
มุด
ในน้ำฉันพร้อมบวก แม่จับอีกนะไม่ขึ้นนะไม่แรงมากเอาโอ้โหโอ้ โอ้โห ฮะดินก็จะซึมเข้าไปในโคลนดินโคลนก็จะค่อยๆโดนน้ำซึมก็จะสลายตัวออกเองนี่เป็นวิธีล้างช้างที่ง่ายที่สุดเลย ไม่ต้องเหนื่อยแหละ แต่ก็ต้องให้ขึ้นมาขัดต้นไม้ขัดขี้ไคลอะไรเงี้ย ถ้าใช้แปรงก็เหมือนกันต้อง ล้างสักพักหนึ่งให้น้ำมัน ให้ขี้ไคลเปียก แล้วค่อยขัดออก โอ้โหมิดครับมิดครับ โอ้ โอ้อะไรอยู่ในน้ำเจ๊อะไรในน้ำ เห็นสายตาอย่างเงี้ยเลยเหมือนลูกชายเลย ถ้าคิดโอ้คันตูดคันตูดถูตูดอยู่ ต้ม มือ แรงมากรุนแรงมาก เฮ้ยโอ้โหเล่นดินอีกแม่มันจะสาดไหมนี่ ไม่เป็นไรครับเจล้างได้ เนี่ยพูดตรงครับถ้าไม่มีโซ่นี่ นู่น ไปขึ้นฝั่งนู้นเหมือนมาพามาเล่นแรกๆนู่น เออ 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 อาจจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วจะขึ้นแล้วเหนื่อยแล้ว จะขึ้นอะไรฝั่งนี้นะ ฝั่งนู้นนี่ อ๋อขึ้นถ้าขึ้นฝั่งนี้ก็ขึ้นเอา
เป็นไร
ทำอะไรไปกินเล็บแมววะอยากกินบักเล็บแมวเฮ้ยผึ้งหรือมิ้มหรืออะไรวะ เฮ้ย
เป็นไงเป็นไรครับ
ผึ้งวะ เฮ้ยผึ้งหรืออะไรวะ
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวท่งวะ
แตนเลยเหรอ
โอ้ยตัวใหญ่
เจ๊ทำอะไรเจ๊
ทำอะไรรังแตน
ระวังโซ่นะพี่ไหล
เฮ้ยหลายหลายแล้วบ้างสูบ
เป็นไรแต่
ตะวัดขาหล่มเด้อ
เอาเจ๊ก็ขึ้นมาไว้เนี่ย
ฮะ
ไปอันนี้
คือไหนไป ตีร่างแตนแตก
ก็จะกลับบ้านทีนี้ครับ
ตีรังเตียนแตก
อีลังเตรียมเสียงเลย
มีรังแตนแตดอะไรวะ รังแตนตอด
มานี่มัน โดดปะ
ควานก็จะขี่กลับบ้าน พรุ่งนี้เช้าอาชื่นมานะ แต่ชื่นนะผมต้องมาด้วยนะถ้าไม่งั้น ขากลับนี่ไม่ให้ควานขึ้นอีกละ ยุ่งยุ่งยากๆไงไม่รู้ <laughs> เหมือนเจรีบอะ โอ้
บนลอยมันใช้ประตู
โอ้ยมันมีส้นคนนะข้างหลังนั่นนะ
นะ อ่ะโหพักประตู
ไปแล้วครับกลับบ้านแล้ว
บนลอยอันนี้นะ หัวตังนะ ไปแล้วครับ อู้ เอาไม่เจ็บไปเล่นวะ <laughs> ไปเล่นก็ได้เนี่ย
ไม่เชื่อหรอก
อ๋อไม่เจ็บไม่
โอเคนะครับ
เป็นไรไม่เจ็บเชื่องครับ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับองครักษ์2ตัวกำลังพาเจ๊กลับบ้าน อู้ดูมองข้างหลังนี่ดิ กลมปึ๊กเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ สวัสดีครับ